ททบ 5 ร่วมกับบริษัทไทรเซปจำกัด คืนสิ่งดีๆจากธรรมชาติ เพอร่าน้ำแร่ธรรมชาติ 100% ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูรา ยูราความลับของความสวย เสนอ สบายสไตล์มยุรา
สนับสนุนโดย Ura Active Herbal Hair Serum เซรั่มบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ ลดการหลุดร่วงของเส้นผม 02-116-1666 เพอร่า น้ำแร่ธรรมชาติ 100% คุณค่าจากธรรมชาติสำหรับทุกวันของชีวิต
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมครับพบกันเช่นเคยสบายสไตล์มยุราช่อง 5 กดหมายเลข 1 นะคะ รับชมพร้อมกัน 170 กว่าประเทศทั่วโลก บอกซะก่อนก่อนจะเริ่มรายการแหมเรามีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคอะไรกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ โดยต้องขอบคุณไว้ด้วยบริษัทดีไฮจีนิกประเทศไทยจำกัดเพื่อความปลอดภัยของทีมงานและก็น้องๆทุกคนแขกรับเชิญด้วย แต่เราก็ไม่รวมตัวกันหลายคนมีแค่ 10 หน่อยๆ เท่านั้นแหละนะคะ ใครสนใจอยากจะพ่นยาฆ่าเชื้อโรคแบบนี้ก็สามารถโทรสอบถามได้ที่ 02 281 7103 กด 0 หรือ 065 449 4942 หรือ 092 929 5494 หรือที่ Line @DH Thailand นะคะ วันนี้เราคุยกันถึงเรื่องของสุขภาพร่างกายเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ตอนนี้เราต้องแข็งแรงกันไว้ก่อนนะคะ โดยเฉพาะเราจะมีการออกกำลังกายสำหรับวัยผู้ใหญ่ที่มีปัญหาเรื่องของกระดูกแล้วก็ข้อเข่านะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของกระดูกพรุนวันนี้เราฟังไว้เลยจาก Rehab Coach อั๋นซึ่งเคยมาร่วมรายการของเราแล้ว เดี๋ยวได้เจอแน่นอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ Stay Healthy with บำรุงราษฎร์ค่ะ
Stay healthy with บำรุงราษฎร์
โรคหอบหืดมีอาการคล้ายโควิด-19 เราต้องสังเกตอย่างไร
คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะเรายังต้องระวังตัวเองกันอย่างมากมายในเรื่องของโควิด -19 แต่มีบางคนเถียงกันว่าเอ๊ะตกใจว่าฉันเป็นหรือเปล่า เพราะมันมีอาการหอบหืดด้วยนะคะบางคนบอกเอ๊ะหอบหืดกับโควิด -19 เนี่ยมันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง อันนี้อยากทราบข้อมูลนะคะ วันนี้แขกรับเชิญของเรานั่งอยู่ตรงนี้แล้วศาสตราจารย์แพทย์หญิง ดร.อรพันธ์ โพธินุกูลค่ะสวัสดีคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
หมอคะวันนี้เราจะคุยของโรคหอบหืด
ค่ะ
แต่บางคนบอกว่าเอ๊ะเราจะดูยังไงว่าอาการของโรคหอบหืดกับโควิด -19 เนี่ยมันเหมือนมันคล้ายมันแตกต่างกันยังไงครับหมอ
จริงๆ ช่วงนี้เนี่ยคนไข้ที่เป็นหอบหืดกับภูมิแพ้เนี่ย จะวิตกกังวลเรื่องนี้มากนะคะคุณตั๊ก
นี่เป็นเหมือนกันนะหมอเป็นเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอาการหอบหืดเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งคำว่าหอบหืดคนไข้จะมีอาการไอแล้วก็หอบซึ่งอาการไอก็หอบก็เป็นอาการส่วนหนึ่งของโรคโควิด -19 ได้เหมือนกันอันคนไข้ก็อาจจะกังวลนะคะแต่จริงๆมันมีเหมือนอย่างเดียวคือไอกับหอบคุณตั๊กที่เหลือเนี่ยอาการต่างนะคะเพราะว่าสาเหตุเนี่ยของโควิด
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
-19 ก็คือเกิดจากการติดเชื้อค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหอบหืดเนี่ยภูมิแพ้เป็นจากการที่ทางเดินหายใจอักเสบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีติดเชื้อหนึ่งต้องมีไข้
อันนี้คือโควิด
โควิด -19
อันนี้คือโควิด -19 นะคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีไข้ปวดเมื่อยตามตัวเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียน
ท้องเสีย
นอกจาก ใช่ค่ะนอกจากจะมีอาการไอกับหอบแต่อาการไอกับหอบก็เป็นอาการที่พบได้บ่อยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าในโควิด -19 มันจะมีอาการอย่างหนึ่งคุณตั๊กที่พบได้มากกว่าการเป็นไข้ก็คือจมูกไม่ได้กลิ่นจมูกก็จะไม่ได้กลิ่นเฉียบพลันมันไม่ใช่ไม่ได้กลิ่นเลยนะคะบางคนก็จะได้กลิ่นลดลงหรือบางคนก็ไม่ได้กลิ่นเลยแต่อาการจะแบบปุ๊บปั๊บเป็นขึ้นมาเฉียบพลันเลยในขณะที่ภูมิแพ้ค่ะคุณตั๊กถ้าเป็นหอบหืดเนี่ยจะมีอาการแพ้อากาศหรือจมูกอักเสบภูมิแพ้ร่วมด้วยได้ประมาณ 80% ในคนที่เป็นหอบหืด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดเป็นแพ้อากาศก็จมูกก็จะได้กลิ่นลดลงด้วยแต่จมูกที่ได้กลิ่นลดลงจะเป็นมานานแล้วอันเขาบอกว่าช่วงนี้เทคนิคให้สังเกตก็คือ1ให้ดมกลิ่นอาหารหรือกลิ่นที่แบบเราคุ้นเคยนี่อย่างน้อยวันละ 3-4 กลิ่นทุกวันให้เช็คว่าจากเคยได้กลิ่นปกติอยู่ๆก็มีอาการเฉียบพลันอันนี้ก็ให้สงสัยถ้ามีอาการไข้เบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนเจ็บคอร่วมด้วย
วิธีป้องกันตัวเองจาก2โรคนี้หอบหืดกับโควิด -19
ค่ะ จริงๆอย่างเช่นโควิด -19 นี่ทุกคนจำขึ้น รู้หมดเลยนะคะก็ตั้งแต่ใส่หน้ากากหน้ากากอะไรก็ได้หน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าก็ได้แล้วก็รักษาระยะห่างล้างมือบ่อยๆอันนี้คือหัวใจสำคัญนะคะแต่ว่าสำหรับภูมิแพ้จริงๆช่วงนี้ป้องกันได้ง่ายค่ะ
ใช่ ค่ะ ยังไงคะ
หลักการรักษาภูมิแพ้จริงๆหัวใจสำคัญคือ1หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นถ้าเราทราบว่าแพ้อะไรมันจะง่ายนะคะ
แต่บางทีมันไม่ทราบเพราะงั้นก่อนทราบผมต้องไปเช็คก่อนไปทดสอบก่อน
ใช่ค่ะแต่คน ต้องทดสอบใช่ค่ะมันก็จะมีว่าทดสอบโดยผิวหนังหรือเจาะเลือดแต่จริงๆถ้าเกิดไม่ได้ทดสอบเนี่ยคนไทย80%แพ้ไรฝุ่นนะคะซึ่งไรฝุ่นอยู่ในบ้านอยู่ในที่นอนในห้องนอนเราก็ต้องแนะนำเรื่องซักผ้าด้วยน้ำร้อนใช้ผ้าคลุมไรฝุ่นปรับสภาพห้องนอนเนี่ยค่ะหรือแม้กระทั่งขนสัตว์แล้วก็นอกจากนี้เรื่อง
ค่ะ อ๋อ
PM 2.5 เนี่ยสำคัญมากก็ต้องใช้เครื่องฟอกอากาศที่มี HEPA filter
อืม
มันก็จะป้องกันฝุ่นแล้วก็ไม่ทำให้เกิดฝุ่นในบ้านอย่างเช่นว่าจุดธูปเทียนห้ามจุดอโรมาไม่ให้ใช้เพราะพวกนี้ทำให้อาการหอบหืดหรือแพ้อากาศกำเริบ
อืม อ๋อ ค่ะ
แล้วก็อาจจะพ่นยาทุกวันล้างจมูกก็ช่วยได้ค่ะ
นี่ก็เป็นข้อมูลที่เราคงรับทราบแล้วว่าหอบหืดกับโควิด -19 มันต่างกันยังไงคะแต่ยังไงก็ตามเวลาเป็นอะไรก็ต้องรีบไปพบแพทย์นะคะอย่าปล่อยไว้บางคนเฮ้ยฉันไม่ได้เป็นเฮ้ยคงไม่ใช่ฉันหรอกแล้วก็ไปติดคนอื่นอีกอันนี้สำคัญแล้วก็น่าตีด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับศาสตราจารย์แพทย์หญิงดร.อรพันธ์โพธินุกูลค่ะขอบพระคุณค่ะ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพไวท์ไลฟ์ สนับสนุนโดย Ura Active Herbal Hair Serum เซรั่มบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ ลดการหลุดร่วงของเส้นผม 02-116-1666 เพอร่า น้ำแร่ธรรมชาติ 100%คุณค่าจากธรรมชาติสำหรับทุกวันของชีวิต
ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของสุขภาพกันล้วนๆเลย วิธีการดูแลตัวเองยังไงนะคะ เราจะเสริมอะไรกันได้ยังไงบ้าง วันนี้แขกรับเชิญของเราเคยมาร่วมรายการของเราแล้ว วันนั้นมาบอกเรื่องของท่าของการออกกำลังกายสำหรับผู้ใหญ่ แต่วันนี้เราคุยกันเรื่องสุขภาพ รีแฮบโค้ชอั๋นศิริชัย มงคลเสถียรเลิศสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
รีแฮบโค้ชคืออะไรคะ
ครับผม Rehab Coach นะครับก็คือว่าเป็นโค้ชนะครับผู้เชี่ยวชาญการออกกำลังกายแบบเฉพาะทางนะครับ
ค่ะ
สำหรับแบบออกกำลังกายในเชิงรักษานะครับอย่างเช่นคนที่เป็นเข่าเสื่อมนะครับเขาก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้เพื่อทำฟื้นฟูเข่าของเขานะครับแล้วก็เจอบ่อยๆก็คือว่ามีกระดูกเสื่อมนะครับหรือว่ากระดูกพรุนก็จะเยอะแล้วก็มีข้อเสื่อมด้วยนะครับ
มีคนอายุเยอะแล้วไม่พรุนมีไหม
ก็มีเหมือนกันก็คือว่าในลักษณะของเกี่ยวกับการใช้ชีวิตตอนสมัยหนุ่มสาวว่าเขาใช้ชีวิตยังไงอย่างคนที่พักผ่อนไม่เพียงพอไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับคนเนี้ยก็อาจจะมีความเสื่อมมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
คนที่แบบว่าดูแลรักษาสุขภาพอย่างเช่นพี่ตั๊กเนี่ยครับ
โอ้พี่ก็ ปีนี้รู้สึกมันจะ drop ๆแล้วนะเริ่มจะมีพรุนๆหน่อย
กระดูกพรุนนะครับก็คือว่าเวลาเราอายุมากขึ้นนะครับร่างกายก็จะสูญเสียมวลกระดูกไปนะครับผมเมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับกระดูกมันก็จะพรุนมากขึ้นพอดีมันพรุนมากขึ้นเนี่ยการหักเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยเหมือนกับมวลมันไม่แน่นนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
มันแบบมีรูข้างในเยอะมันก็หักได้ง่ายนะครับผมทีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ ชะลอมันได้หรือว่าทำให้มันดีขึ้นได้นะครับก็มีอยู่2วิธีนะครับก็คือว่าการออกกำลังกายแล้วก็การทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเวลาเรารู้ตัวว่าเรากระดูกพรุนแล้วหรือว่าบางคนนะครับต้องการที่จะชะลอไม่ให้มันพรุนเพราะเรารู้แล้วนี่ว่าเราอายุมากขึ้นเนี่ยมันจะเสื่อมลง
วิธีไหน ค่ะ ค่ะ อืม
บางคนก็ต้องไปกินพวกแคลเซียม หาแคลเซียมมาทานนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยปัญหามันก็คือว่าถ้าเราทานแต่แคลเซียมไปอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะแข็งเกินไปบางคนคิดว่าเฮ้ย
ใช่ ค่ะ
กระดูกแข็งเนี่ยจะดีแต่ความจริงแล้วเนี่ยกระดูกแข็งเนี่ยมันจะหักได้ง่ายทีนี้เนี่ยไอคอลลาเจน type 2เนี่ยแหละครับเป็นส่วนที่สำคัญที่ทำให้กระดูกของเรามันมีความยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นแล้วมันก็สำคัญทั้งคู่เราก็ต้องมีคอลลาเจนด้วยต้องมีแคลเซียมด้วยแต่ว่าปัญหาคือว่าร่างกายก็ยังดูดซึมไม่ได้อีกอยู่ดี
อืม
นะครับผมทีนี้เขาก็จะทำยังไงให้ร่างกายดูดซึมได้ก็ไปเจอว่าไอ้วิตามิน D3 วิตามิน D3 นะครับซึ่งได้มาจากแสงแดดทีนี้เนี่ยไอ้วิตามิน D3 เนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็น ขนส่งเป็นรถแท็กซี่นะครับจะพาไอ้แคลเซียมเนี่ยเข้าไปอยู่ในกระดูก
ค่ะ
นะครับผมแต่ทีนี้มันเข้าไปอยู่ในกระดูกแล้วมันก็ยังทำงานไม่ได้นะครับมันจะต้องมีช่างที่เอาไอ้แคลเซียมนั่นน่ะให้นึกถึงว่าเป็นช่างปูนแล้วกันเอาไอ้ปูนเนี่ยมาก่อให้เป็นเสาขึ้นมาแต่ว่ามันยังทำไม่ได้มันก็ต้องอาศัยพึ่งช่างซึ่งช่างคนนั้นเนี่ยก็เป็นวิตามิน
ค่ะ อ๋อ
K2 นะครับผมวิตามิน K2 เนี่ยก็มีหน้าที่เหมือนช่างเลยจะเอาไอ้พวก แคลเซียมต่างๆมาทำเป็นกระดูกนะครับแต่ทีนี้เนี่ยไอ้ช่างคนนั้นเนี่ยวิตามิน
ค่ะ
K2 เนี่ยก็ต้องรอหน้าที่เหมือนกันมันจะมีวิศวกร ของมันอยู่เหมือนกันนะครับต้องรอคำสั่งจากฮอร์โมนตัวหนึ่งนะครับเขาชื่อว่าฮอร์โมนออสติโอแคลซินนะครับผมไอฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับแบบเป็น
โอ้ ค่ะ
boss ของมันเลยต้องไปสั่งงานว่าให้วิตามิน K2 เนี่ยทำงานถ้าไอฮอร์โมนตัวนี้ไม่ทำงานมันก็จะไม่สั่งให้ไอตัวที่เป็นช่างทำงานและทีนี้เนี่ยไอฮอร์โมนตัวเนี้ยครับออสติโอแคลซินเนี่ยครับมันจะทำงานได้นะครับก็ต่อเมื่อเราออกกำลังกาย
ค่ะ
นะครับผม
ถ้าไม่ออกกำลังกายก็ไม่เกิด
ก็ไม่ออกมาอยู่ดีคือว่าไอการออกกำลังกายเนี่ยเหมือนเป็นสิ่งเร้าให้ร่างกายเราเนี่ยผลิตไอฮอร์โมนตัวนี้ขึ้นมา
ไม่ออกมา ค่ะ
เพื่อให้เอาไอสารอาหารเหล่านั้นเนี่ยมาเสริมสร้างให้กระดูกมันแข็งแรงขึ้นครับผม
คุยเรื่องกระดูกพรุนกันไปแล้วนะคะช่วงหน้าเรามาดูแลสุขภาพกันแบบองค์รวมเพื่อป้องกันโรคข้อเสื่อมกันดีกว่านะคะรวมถึงโค้ชอั๋นจะมีท่าบริหารแบบง่ายๆ
ครับผม
ซึ่งเราสามารถทำเองที่บ้านได้ไหม
ใช่ทำได้เลยครับ
ได้นะคะโดยเฉพาะคุณผู้ใหญ่ทั้งหลายนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ว่าตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม Ura Active Herbal Hair Serum มอบให้กับโค้ชอั๋นนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อสักครู่ค่ะ
ครับ
เคล็ดลับง่ายๆสไตล์ยูล่าวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของเส้นผมนะคะใครๆก็อยากจะมีเส้นผมที่ดีแข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพผมที่ดีทั้งนั้นบางคนเนี่ยอาจจะใช้เซรั่มบำรุงเส้นผมบำรุงหนังศีรษะหรือว่าใช้แชมพูอ่อนๆนะคะนอกจากบำรุงเส้นผมแล้วนะคะเราจะต้องดูแลสุขภาพจากภายในทานอาหารที่ดีมีประโยชน์เพื่อช่วยให้ผมของเรานั้นแข็งแรงวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ากินอะไรรับประทานอะไรที่จะทำให้ผมของเราแข็งแรงค่ะ อย่างแรกนะคะถั่วหรือธัญพืชเพราะว่าในถั่วธัญพืชนั้นมีสารไบโอตินที่จะช่วยบำรุงเส้นผมของเราบำรุงผมบำรุงผิวบำรุงเล็บนะคะเพราะว่าถ้าขาดไบโอตินเนี่ยมันจะทำให้ผมเราร่วงแตกปลายแล้วก็หงอกก่อนวัยอีกด้วยนะคะเพราะงั้นถ้าคุณรับประทานบ่อยๆจะทำให้ผมของคุณนุ่มเงาแล้วก็ดกดำแล้วก็ไม่ร่วงด้วยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นนมชีสแล้วก็โยเกิร์ตนะคะควรจะรับประทานให้เพียงพอเลยนะคะเพราะว่าในนมนั้นจะประกอบไปด้วยเคซีนและเวย์ซึ่งเป็นสารอาหารประเภทโปรตีนมีส่วนสำคัญมากที่จะช่วยในเรื่องการเจริญเติบโตของเส้นผมเพราะฉะนั้นก็จะบำรุงเส้นผมของเราให้แข็งแรงค่ะ ปลาแซลมอนค่ะเพราะว่าในปลาแซลมอนนั้นอุดมไปด้วยโอเมก้า 3 กรดไขมันวิตามิน B12 ธาตุเหล็กแล้วก็เต็มไปด้วยโปรตีนช่วยบำรุงผมให้แข็งแรงปลาแซลมอนก็ดีนะคะ ต่อไปเป็นผักใบเขียวผักใบเขียวนี่เราเน้นที่เขียวเข้มๆเลยไม่ว่าจะเป็นบรอกโคลีผักโขมคะน้าผักบุ้งเพราะว่าในผักสีเขียวเข้มๆนั้นมันจะมีวิตามิน A และวิตามิน E จะช่วยบำรุงเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของเราให้แข็งแรงค่ะ และสุดท้ายที่จะบอกในวันนี้คือหอยนางรมและหอยแมงภู่แต่ทานเยอะๆก็อาจจะต้องระวังนะคะเพราะว่ามีคอเลสเตอรอลสูงแต่ในหอยนางรมหอยแมงภู่นั้นจะมีสารอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็มีธาตุเหล็กสูงมีคอลลาเจนที่จะบำรุงผมผิวเล็บของเราด้วยนะคะแต่ยังไงก็ตามรับประทานอาหารดีจากภายในแล้วภายนอกก็อย่าลืมนะคะบำรุงเส้นผมของเราด้วย Ura Active Herbal Hair Serum นะคะลดการหลุดร่วงของเส้นผมแล้วก็บำรุงหนังศีรษะและเส้นผมด้วยและเส้นผมของเราจะได้แข็งแรงค่ะ
สนับสนุนโดย Ura Active Herbal Hair Serum เซรั่มบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ ลดการหลุดร่วงของเส้นผม 02-116-1666 สนับสนุนโดย Ura Active Herbal Hair Serum เซรั่มบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ ลดการหลุดร่วงของเส้นผม 02-116-1666 เพอร่า น้ำแร่ธรรมชาติ 100% คุณค่าจากธรรมชาติสำหรับทุกวันของชีวิต
กลับมาคุยกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้แขกรับเชิญของเรา รีแฮบโค้ชอั๋นศิริชัยมงคลเสถียรเลิศเมื่อกี้เราคุยเรื่องกระดูกพรุนไปแล้วตอนนี้เราคุยกันถึงเรื่องของเข่าเสื่อม
ครับผม
เข่าเสื่อมข้อเสื่อมอันเดียวกันไหม
จริงๆแล้วก็อันเดียวกันแต่ว่าเข่าเสื่อมเนี่ยมันก็คือไปบริเวณที่เข่าเลยแล้วส่วนใหญ่แล้วเป็นกันเยอะครับผมคนที่เป็นเนี่ยส่วนมากเกิดจากการที่น้ำหนักตัวมากนะครับแล้วก็ใช้งานเข่าเนี่ยเยอะแล้วก็ผิดท่าพูดง่ายๆคือเหมือนกับแบบคนที่อายุยืนแล้วสมัยก่อนเป็นคนขยันนะที่ผมเคยเห็นนะเป็นคนขยันทำงานยืนแบบนานๆใช้เข่าเยอะ
บริเวณที่เข่า อ๋อ ผิดท่า ลุกๆนั่งๆบ้าง
ใช่ครับก็จะเป็นเข่าเสื่อมกันเยอะครับต้องบอกก่อนว่าเข่าของเรานะครับมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยนะครับให้นึกภาพ
อ่ะ
มันประกบกัน
ขบกันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ทีนี้มันจะมีกระดูกอ่อนอยู่นะครับมีกระดูกอ่อนอยู่ทั้งสองฝั่งเลยมันก็จะมีความลื่น
ค่ะ ค่ะ
หล่อลื่นนะครับเวลาเราขยับแต่ทีนี้เนี่ยเมื่ออายุมากขึ้นนะครับเราใช้งานมันหนักๆใช้งานมันนานๆนะครับมันก็เหมือนกับยางรถยนต์นะครับซึ่งว่ามันก็จะสึกไปเรื่อยๆสึกไปเรื่อยๆสึกไปเรื่อยๆนะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้ามันสึกถึงแบบชั้นกระดูกอ่ะใต้ของกระดูกอ่อนมันจะมีเส้นประสาทอยู่
ค่ะ
เราจะรู้สึกเจ็บ นะครับแล้วพอดีเจ็บเสร็จมันก็จะเกิดการอักเสบเกิดการบวมเกิดขึ้นทีนี้เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า เจ็บเข่านะครับผมแล้วเข่าเนี่ยก็จะโก่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคราวนี้เนี่ยผู้สูงวัยก็ไม่อยากจะเดินพอดีแล้วพอเดินแล้วเจ็บใช่ไหมครับเมื่อเราไม่เดินเนี่ยกล้ามเนื้อก็ยิ่งสูญหายไปก็ยิ่งแบบอีกหน่อยก็อาจจะกลายเป็นเดินไม่ได้ไปเลยก็เป็นไปได้ครับผม
ค่ะ ยิ่งแย่ ค่ะ งั้นเราก็ต้องดูแลแล้วก็รักษามันยังไงล่ะ
ใช่ครับก็คือว่าวิธีการรักษานะครับอาจจะยังเป็นไม่เยอะนะครับเราก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้แต่ถ้าอย่างบางคนเนี่ยมีอาการแบบโอ้โหเจ็บแบบเป็นหนักๆเนี่ยก็อาจจะเลี่ยงการออกกำลังกายไปแล้วก็ต้องไปรักษาด้วยทางแพทย์อาจจะเกิดการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเรื่องของอาหารก็สำคัญเหมือนกัน บางคนก็อาจจะแบบไปกินอาหารเพื่อบำรุงเข่าก็มีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สารอาหารตัวหลักๆ อย่างเงี้ยครับก็คือแคลเซียม L-threonate นะครับผมแคลเซียม
ค่ะ
L-threonate เนี่ยมันทำหน้าที่อย่างไรครับ มันคือทำหน้าที่ให้ร่างกายของเราอ่ะดูดซึมนะครับวิตามินซีได้ดีขึ้น
ค่ะ
ซึ่งวิตามินซีเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันเป็น องค์ประกอบหลักนะครับในการสร้างคอลลาเจน พอดีเรามีคอลลาเจนที่เข่าก็เหมือนแบบมีน้ำในหัวเข่าเพิ่มมากขึ้น
อ่าใช่ใช่
ครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือขมิ้นชัน ถ้าเวลาเราหั่นนะครับหั่นออกมาจะมีแบบสีส้มๆสีส้มๆอยู่ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย
ค่ะ ส้มๆเหลืองๆ
ใช่ส้มๆเหลืองคือไอสารตัวเนี้ยเนี่ยมันช่วยทำให้ลดอาการอักเสบในข้อเข่าได้ เวลาเราอักเสบนะครับผมก็สารสีส้มๆเนี่ยเขาจะเรียกว่าสารเคอร์คิวมินนะครับผมทีนี้เนี่ยปัญหามันอยู่ที่ว่าเวลาเราทานเข้าไปเนี่ยร่างกายของเราอ่ะมันไม่สามารถที่จะดูดซึมได้
เคอร์คิวมิน ค่ะ
มันขับออกไปเลยทั้งๆที่มันดีต่อการอักเสบต่อเขานะแต่มันขับออกไปเลยนะครับก็เลยเกิดนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้นนะครับเขาเรียกว่า thermolysaccharide นะครับผมเขาก็ไปค้นพบว่าไอองค์ประกอบข้างนอกมันจะเป็นแฉกๆซึ่งมันจะเป็นน้ำส่วนตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นไขมัน
ค่ะ อ่าอ่า ค่ะ
เขาก็เลยจับเอาไอเคอร์คิวมินเนี่ยเข้ามาใส่ไว้ในนั้น ทีนี้ร่างกายเราก็สามารถที่จะดูดซึมได้
ฮะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราดูดซึมได้นะครับความอักเสบของข้อเข่านะครับที่มันกำลังอักเสบอยู่ก็สามารถช่วยลดลงได้ครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้ สารอาหารที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเราจะไปหากินตรงนั้นหน่อยตรงนี้นิดมันก็ไม่ได้นะเราเพราะมันแต่ละอย่างมันก็ดีๆหมดแล้วทำยังไงมันถึงจะรวมกันแล้วเราจะไปหาได้จากที่ไหน
ครับผม ครับผมก็เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมกล่าวมาตั้งแต่ข้างต้นนะคือพูดถึงเรื่องกระดูกพรุนก่อนใช่ไหมครับคือไอสารอาหารทั้งหมดที่เกี่ยวกับกระดูกพรุนเนี่ยมันสามารถทานอาหารเสริมได้ครับผมเพราะว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปทานไอสารอาหารต่างๆเหล่านี้ได้ครบถ้วนอยู่แล้วแหละ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเกิดการทำเป็นพวกอาหารเสริมต่างๆขึ้นนะครับ
ฮะเอ๊ะแล้วอย่างโค้ชดูแลตัวเองแบบนี้ก็ยังต้องเสริมไหม
จริงๆแล้วคือว่าการทานอาหารเสริมเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกว่ามันง่ายต่อการในชีวิตประจำวันของเราในชีวิตประจำวันของผมก็ไม่ได้จะไปกินไอ้วิตามิน
อืม
ที่อยู่ในธรรมชาติได้ครบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอาหารเสริมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ง่ายสำหรับผมเหมือนกันครับแล้ววันนี้นะครับผมก็เอามาฝากพี่ตั๊กด้วยครับ
ค่ะ เอามาฝากพี่ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ไหนอ่ะเอามาเลยเอามาด่วน
ครับผม นี่ครับ
<laughs> อันนี้เป็นอะไรคะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินแคลนะครับช่วยเสริมมวลกระดูกนะครับสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดทั้งมวลนะครับตั้งแต่ตอนแรกนะครับมันรวมอยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้แหละครับทำให้กระดูกแข็งแรงนะครับแล้วก็คนที่เป็นข้อเข่านะครับเข่าเสื่อมอะไรพวกนี้ก็ช่วยได้ครับ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องท่าออกกำลังด้วยนะคะมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วเรื่องของการออกกำลังนี่ก็สำคัญมากนะคะเดี๋ยวโค้ชอั๋นจะมีท่าอะไรมาฝากท่าดี3 4
เป็น 3ท่าง่ายๆแล้วกันนะครับ
3ท่าง่าย
ครับผมแล้วก็สำหรับแบบคนที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรที่บ้านก็สามารถที่จะทำได้นะครับแล้วก็เป็นท่าง่ายๆนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่จะไปออกกำลังกายนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้ามีอาการบวมแดงร้อนหรือว่ายังปวดอยู่ก็ไม่ควรที่จะออกนะครับผม
ๆค่ะ ไม่ควรนะ
ใช่ครับท่าแรกนะครับคือว่าเราจะไปเสริมนะครับกล้ามเนื้อบริเวณหน้าขาให้แข็งแรงนะครับก็ง่ายๆเลยครับนั่งโต๊ะนะครับแล้วก็เตะขาขึ้นมาอย่างนี้ครับทำ15
ค่ะ อืม
ครั้งนะครับเวลายกขึ้นนะครับให้หายใจออกนะครับผมทำทั้งหมด3เซตนะครับให้ทำเป็นประจำทุกวันเลยนะครับขึ้นเร็วหน่อย1 2 3 2 1เปลี่ยนข้างนะครับขึ้น1 2ค้างไว้
อืม
1 2 3แล้วก็3 2 1ผม
อันนี้ช่วยอะไร
อันนี้ช่วยทำให้คอร์สนะครับของเราเนี่ยหน้าขาของเราเนี่ยแข็งแรงครับ
เหมือนจะได้หัวเข่าด้วยนะ
ใช่ครับ
เนอะฮะ
มันก็ทำให้เลือดอะไรต่างๆเนี่ยไหลเวียนบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็เอาสารอาหารเข้ามาเลี้ยงได้ครับผม
ค่ะ โอ้อันนี้ท่าที่หนึ่งค่ะ
ใช่เป็นการกระตุ้นท่าที่1 นะครับผมต่อไปก็เป็นท่าที่2นะครับอาจจะยากขึ้นกว่าท่าแรกนะครับเพราะว่าคานยาวขึ้น น้ำหนักก็จะเพิ่มมากขึ้นไปด้วยนะครับผมก็ให้เรานะครับขยับ
ค่ะ
ฮิปนะครับ เข้ามาอยู่ปลายๆของเก้าอี้นะครับให้ระวังแบบมันคว่ำไปข้างหน้านะครับผม
ใช่อันนี้ต้องระวังเนาะ
โอเคข้างนี้พับเอาไว้นะครับทำตัวตรงนะครับหายใจเข้าก่อนครับ หายใจออกยกขึ้นปุ๊บ
อืม
1 2 3 3 2 1 tempo เดียวกันเลยนะครับคือขึ้น2วิค้างไว้3วิแล้วก็ลงอีก3วินะครับ
เกร็งไว้ค่ะ ค่ะ
นี่ครับขึ้น1 2นะครับแล้วก็1 2 3แล้วก็3 2 1ขึ้นนะครับ1
อืม
2แล้วก็1 2 3แล้วก็3 2 1โอเค อันนี้นะครับก็เป็นท่าที่2ต่อไปท่าที่3จะเป็นฟังก์ชันและฟังก์ชันการทำงานคือว่าในชีวิตประจำวันนะครับเราต้องมีการลุกนั่งนะครับผมทีนี้เนี่ยเราก็จะเสริมทำให้
ค่ะ
functional performance ในการลุกนั่งของเรามันดีขึ้นด้วยแล้วก็เป็นกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ในขาทั้งหมดเลยนะครับผมนั่นก็คือท่า
ค่ะ
squat แต่วันนี้เนี่ยเป็น squat ง่ายๆสำหรับคนที่เจ็บเข่านะครับผม
ใช่ทำไงคะ
ก็เราก็นั่งตัวตรงๆเลยนะครับอยู่บนนี้นะครับแล้วก็พยายามนะครับให้เข่าเนี่ยมันตั้งฉากอย่าเอาเข้าไปลึกนะครับ
อืม ไม่เข้าไป
เอาออกมาข้างนอกใช่ครับแล้วก็มือ balance ตัวเองเอาไว้ครับแล้วก็หายใจเข้าก่อน รวบรวมกำลังลุกขึ้นปุ๊บ เราก็ทำกันทั้งหมด 15-20 ครั้งนะครับ ทำประมาณ3เซตโอ้พี่ตั๊กเก่งมากเลยใส่ส้นสูงทำได้ด้วย
ลงไปทำ 15-20 ครั้ง อันนี้ได้อะไร
ใช่ ตัวนี้ก็ได้ขาทั้งหมดเลยนะครับผมทั้ง
บ้อง
คอร์สทั้งด้านหลังทั้งน่องด้วยแล้วก็เรายังต้องเก่งแบบ
ได้หมด ใช่
ขึ้นไปก้นก็ได้ด้วย
เรียกว่าวันนี้เราคุยกันนี่สำหรับผู้ใหญ่แหมเราไม่อยากเรียกผู้สูงวัย
ครับ
อยากเรียกว่าผู้ใหญ่
ครับผม
นะคะอีกหน่อยทุกคนก็จะ ก้าวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุเพราะงั้น สิ่งที่จำเป็นสำหรับเราตัวเราก็คือการดูแลสุขภาพให้ดี โค้ชว่าไหมมันจำเป็นมากในเรื่องของการทานอาหารที่มีประโยชน์
ใช่ครับ
แล้วก็พักผ่อนที่เพียงพอออกกำลังกาย
ครับผม
มีท่าอย่างที่โค้ชมาในรายการของเราก็จะมาบอกท่าออกกำลังกายเรื่องแต่สิ่งสำคัญซึ่งในคนในยุคปัจจุบันนั้นเราควรจะต้องมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแนบๆเข้าไป
ครับผม
นะคะเพราะงั้นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เราคุยกันถึงเมื่อกี้เกี่ยวกับเรื่องการบำรุงกระดูก
ครับผม
นะคะบำรุงข้อของเราเสริมเข้าไปแค่ไหน
ครับ ใช่ครับ
ทั้งหลายทั้งมวลที่เราคุยกันมาในวันนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะสามารถโทรไปสอบถามได้ที่ 02-114-7970 นะคะ 02-114-7970 หรือที่ LINE @tira 01 ทีรา01นะคะเราขึ้นไว้ให้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่บำรุงข้อและกระดูกของเราให้มั่นคงและแข็งแรงตลอดไปจริงไหมคะนะคะวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับ
ครับผม
Rehab Coach อั๋นศิริชัยมงคลเสถียรเลิศติดตามได้ไงอ่ะโค้ชอยู่ตรงไหนมั่ง
ก็สามารถที่จะ IG ก็ได้นะครับ search คำว่าใน Google เลยครับ search คำว่าโค้ชอั๋นรีแฮบนะครับก็จะขึ้นมาแล้วทั้ง
โค้ชอั๋นรีแฮบ
Facebook และ IG ครับผม
นะคะก็ไปถามโค้ชอั๋นนี่ก็ถ้าฟังไม่ทันก็ไปถามโค้ชอั๋นกันละกันวันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook YouTube สบายสไตล์มยุราค่ะขอบคุณสำหรับเพอร่าน้ำแร่ธรรมชาติ 100% คุณค่าจากธรรมชาติสำหรับทุกวันของชีวิตโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ขอขอบคุณคนไทยที่เชื่อมั่นและไว้วางใจให้ดูแลสุขภาพตลอด 41 ปีที่ผ่านมาขอบคุณผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูราเทเลส 61 และเครื่องประดับสับลามแวเลเบิลส์นะคะวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดย Ura Active Herbal Hair Serum เซรั่มบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ ลดการหลุดร่วงของเส้นผม 02-116-1666 โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ Vital Life